โหตัวนี้ค่ะ แน่นอนที่สุดลำต้นแข็งแรง
นะครับ
โอเคทุกอย่างเลยค่ะ ใครก็ถามว่าใช้อะไรถึงได้งามขนาดนี้ทำไมข้าวโพดหน้าแล้งถึงได้สวยขนาดนี้ปกติหน้าฝนยังไม่ดีขนาดนี้เลยค่ะ
อ่า สวัสดีครับเกษตรพิทักษ์โลกครับอ่าวันนี้ผมณัฐพงษ์วันทองครับอยู่ในเขตจังหวัดลพบุรีนะครับเรามาอยู่ในพื้นที่ ปลูกข้าวโพดนะประมาณประมาณประมาณสิบกว่าไร่นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับเจ้าของครับซึ่งได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราไปนั่นก็คือนวัตกรรม โฟร์ทรี แล้วก็ฮอร์โมนเลดฮอร์โมนบลูนะครับอ่าเรามาพบกันเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวก่อน
เช่นจันทนาค่ะ เกษตรกรตัวจริงเลย
อ่าชื่อเล่นมีชื่อเล่นไหม
<laughs> ไม่ค่ะ ชื่อจันค่ะ
อ่าเรียกพี่จันเนาะ
ค่ะ
อ่าพี่จันกี่ไร่ครับตรงนี้ข้าวโพดที่เรายืนอยู่
ก็ประมาณสิบไร่ค่ะ
ประมาณสิบไร่
ค่ะ
นะครับ ได้ใช้นวัตกรรม โฟร์ทรี ของเราตัวนี้
ค่ะ
อ่าแล้วก็แบบนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็สีแดงด้วย
ใช่ค่ะ
โอเคอ่ะสรุปรวมเลยนะครับข้าวโพดที่ที่เราเห็นอยู่นะครับรอบๆเนี่ย อายุเท่าไหร่แล้ว
เกือบสองเดือนแล้วค่ะ
เกือบสองเดือนเป็นช่วงที่เริ่มแทง
ค่ะ แทง แอแล้วค่ะออกฝักค่ะ
แทงแอร์แล้วอ่าเริ่มจะออกฝักแล้วนะครับอ่ะประทับใจอะไรยังไงผลลัพธ์ที่ได้ยังไงว่ามาเลย
โอ้โห ตัวนี้ค่ะ แน่นอนที่สุดค่ะ
อ่านะครับ
ฉีดประมาณสี่ครั้งค่ะ
ครับ
รู้สึกว่าโอเคมาก
ครั้งที่เท่าไหร่ร่วมกับสีแดง
รู้สึกว่าครั้งที่สามอะค่ะ
ครั้งที่สาม
ค่ะ
อ่าแล้วตัวนี้ล่ะตัวนี้
ตัวนี้ฉีดตอนหนอนลง
อ่า
ฉีดไปสองครั้งค่ะ
ฉีดไปสองสองครั้งโอ้โหสอง
ปรากฏมาอย่างนี้ เราไม่มีเลย
โอเคก็คือเคลียร์ครับจบปัญหาหนอนกระทู้
<laughs> เคลียร์ ใช่ค่ะ
อ่านะครับ โฟร์ทรี ร่วมกับเลสแล้วก็
ใช่ค่ะ
เอ่อแล้วก็ฉีดฮอร์โมนบลู
ใช่
ตอนตอนเราฉีดฮอร์โมนบลูเราร่วม โฟร์ทรี ไหม
ร่วมค่ะ
ร่วมด้วยอ่านะครับก็ถือว่าเอ่อฉีดบลูไปสองครั้งเลสไปหนึ่งครั้งนะครับรวมแล้วฉีดทั้งหมดสี่ครั้ง
ร่วมด้วย ใช่ สี่ครั้งค่ะ
โอเค ที่ได้ได้อะไรบ้างเอาเล่าให้ฟัง
ความเขียว ลำต้นแข็งแรง
นะครับ
โอเคทุกอย่างเลยค่ะ
อืม
อืม
เห็นเขาบอกหลายๆคนผ่านไปเป็นไง
เอ่อ ใครก็ถามว่าใช้อะไรถึงได้งามขนาดนี้ ทำไมข้าวโพดหน้าแล้งถึงได้สวยขนาดนี้
อา
ปกติห่น้าฝนยังไม่ดีขนาดนี้เลยค่ะ
อ่านะครับต้นอวบสวยมากครับท่านผู้ชมนี่นี่ดูใบนะครับดูดูใบอันนี้ผมหัก่นะครับเพราะว่ามันเกะกะ
อืม ใช <laughs>
นะครับดูใบหนามากใหญ่นะครับแข็งแรงมากครับดูภาพรวมโอ้โหสุดยอดจริงๆ
ใช่ แล้วรู้สึกเขาจะเหี่ยวช้า ฉีดตัวนี้จะเหี่ยวช้ามาก
เหี่ยวช้ามาก
ใช่
คืออะไรอธิบายหน่อย
คือเวลาเรารดน้ำเนี่ยคือจะอยู่ได้นานได้หลายวันปกติเนี่ยถ้าดินแห้งเนี่ยจะเหี่ยว ถ้าเกิดถ้าฉีดตัวเนี้ยไม่เหี่ยวนะ
อ๋อ
ถ้าสังเกตดูว่าเออดินแตกระแหงแต่ความสดของเขาโอเคค่ะ
ความสดของต้นความแข็งแรงของต้นนี่มันมันดีกว่า
ดีกว่าค่ะ
อ่าแต่ที่แน่อ่าโดยรวมโอ้ต้นอวบแข็งแรงสมบูรณ์
ใช่
นะครับ
ไม่เคยเห็นขนาดนี้
อ่าถือว่าเป็นปีแรกที่ใช้เนาะ
ขนาดหน้าแรงใช่ ใช่ค่ะ
ประทับใจไหมฮะ
ประทับใจมาก
แล้วคิดว่าจะใช้ต่อไปไหมฮะ
เอ่อ ต่อไปคงจะใช้ฉีดอย่างเงี้ย เพราะว่าเราไม่ต้องไปเบี่ยงปุ๋ยแบบนี้ ใช่ใช้พ่นเอา
เอ่อ อ่าลดต้นทุนด้วย
ง่ายกว่า ใช
นะครับลดต้นทุนด้วยนะ
่ ใช่ค่ะ
นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาติดตามดูครับว่าแปลงนี้สิบไร่จะได้ผลผลิตเท่าไหร่แต่ที่แน่ตอนนี้
อ๋อ
เอ่อต้นข้าวโพดอยู่รอดปลอดภัย รอดปลอดภัยจากหนอนกระทู้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็แข็งแรงสมบูรณ์พร้อมที่จะให้ผลผลิตเรียบร้อยแล้วครับอ่าเดี๋ยวเรามาเจอพี่จันรอบหน้า เดี๋ยวจะมาเก็บภาพ
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาปิ้งดีกว่า
ตอนเก็บผลผลิตครับ อ่า
ปิ้งดีกว่า
มาปิ้งกันสดๆในไร่เลยครับอ่าครับเอาขอบคุณมากสวัสดีครับ
ใช่ ใช่ โอเคสวัสดีค่ะ
โฟทีโฟทีโฟทีเกษตรอินทรีย์สินค้ามาใหม่ เกษตรกรทั่วไทยอละวาเกษตรกรทั่วไทยฉีดพ่นทางใบเรามาใช้โฟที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 เกษตรอินทรีย์สินค้ามาใหม่ เกษตรกรทั่วไทยอละวาเกษตรกรทั่วไทยฉีดแล้วยาวใหญ่เรามาใช้โฟที บ้านพี่ฉีดกันแล้วอยากเชิญน้องแก้วมาลองฉีดบ้างฉีดบนฉีดกลางฉีดล่างฉีดบนฉีดกลางฉีดล่างถ้านวลน้องว่างเรามาช่วยฉีดกันวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ไม่ต้องไปคิดฉีดได้ทุกวันฉีดเช้าจะได้ผลดีฉีดเช้าจะได้ผลดีฉีดด้วยโฟทีโตสุดสายพันธุ์